ทีค่ะ
อ่าถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องมานะนะคะ กดถ่ายรูปให้หน่อย
งามเลยสีนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งมานะเข้ากล้องก่อน
ถ่ายถ่ายรูปหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสาม
เอ่อ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปทำไม
เสื้อนว่ายังดี
มาถ่ายถ่ายคนเดียวถ่ายกับแม่ก็ได้
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
เอาหนึ่งเร็วเร็ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เร็วเร็วๆถ่ายก่อน
อืมเสียมานะ
พี่ต้องใส่เลยไหม ไปใส่เลยนะ
เอาฝากในสันไซเลยตอนนี้เลย
เอาไปไป
ใส่ตอนนี้เลย
ให้ใส่ตอนนี้ไม่ได้นะ
ไอ้ไทย
น้ำยังไม่อาบเลย
อาบแล้ว น้ำหอมยังอยู่อยู่
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวหนูจะไปอาบรีบไปอาบน้ำรีบมาใส่
แม่น้องคูเปอร์นะคะ ป้าน้องมีตังค์
ไม่ยังสิบอก
ทีค่ะ
ฝากช่องหน่อยเด้อเชอร์มีนลำเพลิน Official นะคะ
นั่นน่ะ
พี่น้อง
อันว่าต้องว่าต้องสนใจดอกครับ
นี่ นี่ ช่องนี้ของแต่ไทยด้วยนี่คลิปแรกนี่ตั้งแต่สองเดือนว่าหัน
โอ้สองเดือนแล้วค่ะ
โทรศัพท์พัง อันนี้ของแต่ไปเอามาซ่อมให้นี่ ซ่อมเสร็จแล้ว
ต้องใส่นะคะ ต้องก็อยู่สีฟ้านะคะไอ้สีน้ำเงินนะคะสวย
อันนี้เขาแข่งกีฬาสีหรือเปล่าเขาแข่งกีฬาสีเขาอยู่สีน้ำเงิน
ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายแล้ว
มาถ่ายรูปเร็ว
ไงพี่ฮอตพี่ฮอต
มาถ่ายรูปเร็ว
เขางันเอาเสียแล้วเขาต้องใส่เขาอันถือกล่องให้
ก็ตอนนั้นพอดี
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้เป็นทีมเดียวกันก็เป็นอะไรเด้
เอาเดี๋ยว
บอก
โอ้เนาะแคนเดี๋ยวประเทศไทยหนาวมาก
ทุกคนก็อาจจะว่า คือใส่คือเถอะ
เสียมันงาม
คนรอเนาะ
เอาเสร็จไหม
ว่าใส่เสียในหัน
อ้าว
ไอ้แคนมาอันเอากล้องแล้วมาถ่ายรูปให้มาแม่ไอเบียร์
โอ้โอ้ บังกล้องเตะ
ไอ้ตีปิ๊บแป๊บหนึงปิ๊บปิ้วจกกัน
อืม
หาเนี่ย
เอาอยากถ่ายน้ำเทอะ
มาเร็ว บังกล้องไอ้ละละ
มาแม่
ใสใสใส
ไอเบียร์มาแม่
เบียร์มาเร็วมานี่ไงกล้อง
แล้วดูดีเลย
เอาเข้ามาเลยเขาเอาเข้ามาด้วย
ใช่ในเด้อน่ะ
มาไอ้ายมามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเอา
โอ้ย
ไปเลยเข้าไปเลย
กล้องกล้องเอาฟิล์มเด้อ
มาเดี๋ยวนี่ละละ
พี่พลอยถ่ายให้หนูหน่อย
เอาเอาจะกล้องได้ปะเดี๋ยว
เอา มันหลายคนถ่าย เอ้านี่ซ่องนี่ไอ้ไอ้
อันนั้นไอ้ไอ้อย่าบังกล้องไอ้ไอ้กล้องข้างหลัง
เออไอ้มาเขามาบอก
ช่องพี่กายอยาฝ่าวเด้อ
โอ้ครับครับครับ
ช่องพี่กายอยาฝ่าวเด้อ
ช่องนี้ช่องนี้ทีนี้น่ะหนึ่งสองสาม
เฮ็ดจังไดบัดนี้ถือซอยแน่
เอาเอียงถืออ่ะ
คือไม่เบยให้นะหมู
เยี่ยวบ่
เอา
เลิศเลิศขอบคุณเสียมานะ
ถ่ายให้ถ่ายให้พี่ก้าหน่อย
ช่องไหนเนี่ย
ลุยเลยเก่าหล่ะเอ้
อ
ช่องพี่ก้า
ย
๋อ
ขอให้แม่หายสวยเหมือนกันรวย
ช่องพิการลำเพลิน Official กดให้หน่อยทีนี้น่ะ
ไอ้ยังไม่ได้ไปหาแม่
ถือว่าเป็นบ้านหลัง
นี่ไงเสียแล้วประตูบ้าน
เป็นบ้านไม่แต่กับหลังไง
ตาคีหนูลึงหนูลึงหรือยังลูก
เพิ่นถามเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่าใส่บ่ได้ก็เลยว่าสิเฮ็ดแบบใหม่ให้เพิ่นเหมือนเดิม
เอาบอก
เฮ็ดแบบก็นิ่งแบบของเพิ่นอิสระ
ลึงไม่ลึงหลับลึกค่ะ
แม่นะอันนี้คือ อันนี้คือสรุปอันนี้คือให้แดนเซอร์ไง
อ๋ออ๋อ
อีกถ้าทีมต่อไปก็จะเป็นของอาจารย์นักดนตรีกับนักร้องศิลปินเพิ่นอันนี้เขาเขาบ่ได้เฮ็ดหลายไปหาแม่ไปไปหาแม่
แต่แปลว่าสวยอยู่อ๋อ รู้แล้วชิสุบวกพุดเดิ้ล
อะไรใช่ ใช่ค่ะชิสูบวกบอกคุณเดิน
เออ ถือก่อนไปไปหาแม่แม่เธอบัดนี้
ตอนมาที่แรกที่ตอนมันนึกว่ามันสิอยู่บ่ได้
แม่แม่เธอมาถ่าแล้ว
ปัดแก้มนะ
ปัดเกี
แก้ม
เอา
ยมพร้อมเลย
แดงครั้งหนึ่งค่ะครู
ไปมันแลนเล่นบัด
บ่อีกข้างหนึ่งนั่งนั่งนอน
เป็นแม่นมหมาเลยตอนนี้น่ะ
เอียงไปบ่ได้
ค่ะเลิศ
ไม่ได้ดูแลพ่อมันเลย พ่อมันไม่สนใจเลยปล่อยแล้วตอนนี้
มันไม่ใช่หมาของมานะค่ะเพราะพ่อมันไม่สนใจแล้ว
ใช่
ที่มาของหมามานะคือหนูเอาไปหยอกค่ะ
เออ ใช่
เอาไปเอาไปเล่นซื่อๆมันเอาอีหลี
แม่นค่ะ นี่ค่ะ ผู้ปายานะคะ
เอาอีหลี
แม่น้องแม่น้องคูเปอร์ ป้าน้องพิตาคีนะคะ
ใจยา
นี่ไง
เอาบอก
โอ้ยพ่อยังว่า
แล้วกวักแล้วกวักก็เรียกมาหาแล้วกวักหาพ่อใหญ่ก่อน
คือเปล่านี้
ว่านี่เด่นนี่พอกันใช่ขึ้นมาได้ใส่เสีย
เป็นคนยังชีบอก
เออ
น้ำมู
เนี่ยคัดบุญเขาเจ้าด้วยนี่เขาเจ้ายังอวยพรไปแล้วเอิญไปแล้วว่ามันหลวงตาครับ
อุ้ย
รวยกว่าเก่า
แม่น
ปังกว่าเดิม
เอาหมูว่าเนี่ยมันขึ้นหันหัวมัน
เริ่มอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
เพิ่นมีแต่เพิ่นแบ่งผู้นั้นแบ่งผู้นี้ดีดีน้องๆนะคะ
จูไปน้ำผัก
เออ
บน
ไปเอากิน เดี๋ยวพ่อจะไปอวยพรอยู่นะ
ไปขอบคุณค่ะ ใส่วันนี้ไง วันนี้วันเกิด นี่แม่แม่ก็มารอแล้ว FC อันนี้แม่แม่มาอันนี้แม่มาจากฝรั่งเศสเลยนะครับ
ยอมยอมเสียค่า
อ๋อ
เสียค่าเครื่องบินมาจากฝรั่งเศสเลยนะนี่
นี่ ยอมเสียมาจากนู่นเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับเห็นแม่เพิ่นพูดให้ฟังอยู่ขอบคุณหลายๆโอ้ย
ค่าเครื่องเครื่องบินก็สิว่าเป็นแสนคนบอก
แต่ก็ไม่สบายใจเมื่อกี้เพื่อนบ้านโทรมาที่บ้านฝรั่งเศสน้ำท่วม
อืม
ดูที่เพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้เนี่ย อืม
เฮ้ยแม่เสื้อเสื้อ
เกือบเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้แม่
ฮะ
เดี๋ยวแม่เขาจะใส่น้ำกันหรือว่าแม่จะไปเปลี่ยน
จะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสิเปลี่ยนอ๋อจะทำยังไง ฝาเงินเป็นโตปวกเจาะกูลงทุกปี
ลองสินะพี่น้อง ขอบคุณแม่นะครับ บินบินมาเลยใช่ไหมแม่กับกับกับพ่อเนาะ
ใช่บินมาใช่มากับพ่อเขาอยู่อยู่ในห้องอยู่มันร้อนไง
กับพ่อมา
บินมาจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศ
ฝรั่งเศส
ส โอ
อ่า
้
แล้วก็ไปหาหาลูกชายไอ้ตัวเล็กอยู่เขาใหญ่ แล้วก็ไปโคราชแล้วก็ให้ไอ้คนโตเอามาส่งนี่ <laughs> นี่สำหรับมณะเลยนะ
ขอบคุณครับ
เนอะแต่ไม่รู้ว่าเนี่ย น้ำท่วมบ้านเนี่ยอืมไม่รู้พ่อเขาคงเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์
ท่วมเยอะใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าเข้าไปถึงนี่แหละเพราะว่าหิมะมันตกเยอะไงหิมะมันตกแล้วทีนี้พอน้ำมันก็เลยเข้าบ้าน สบายดีลูกโอ้ต้องกินข้าวเยอะๆนะ
ครับ
เอ้ นี่ไม่เคยติดตามใครจริงๆ เป็นคนแรกอายุห้าสิบสี่ปีไม่เคยดูอย่างนี้เลย
เป็นผู้แรกว่าแม่
นะ
ผู้แรกบ่
คนแรก
ขอบคุณ
แต่ว่าดูอยู่ แต่ว่าบ่ได้ติดตามแบบนี้บ่เคยเป็น เป็นกะการลูกอืมเห็นลักษณะ
แม่แล้วก็ลง
เป็น
ลงทุนมาแต่ฝรั่งเศสเลยครับ
สงสัยคนนะเฮ็ดเฮ็ดบุญน้ำกันเนาะ
มาหาน้อง
เพิ่นกลางกลางเต็นท์หน้าสุสาน
ทำบุญทำบุญร่วมกัน
อยู่เต็นท์ผม
นี่ทางนี้ก็เตรียมแล้วนะครับเตรียมงานเตรียมของเยอะแยะเลย
นี่พริกไอไอ พวกถั่วขนมเนี่ยแม่เอามา
ของกินเยอะแยะเลยวันเนี้ย
ถั่วต้มลองชิมดูสิลูก
กลัวมีก็คือมาหลายแผล
แม่เขารู้ว่าแม่เขาต้มมาไงลูกนี่
ดูดูอยู่หนูไปซื้อยี่สิบบาทโอ้มันน่าชอบ <laughs> มันน่าชอบถั่วเลยสั่งให้เขาต้มให้มื้อเช้า
อ่อนดีลูก
อืม
ต้องถั่วดินบ้านเราเนาะ อันนี้มันเป็นถั่วถั่วใหญ่เนาะ
แซ่บบ่
กินก่อนหนูละ
ถั่วเกษตรอืมแม่นแต่ว่าแถวบ้านเราก็เริ่มปลูกอะเดะ
หวานหวานอยู่
แถวบ้านเราก็เริ่มปลูกแล้ว
อืม เนี่ยเอาวางไว้ใครจะเอาก็มีถุงเห็นไหมจะมีถุงมี
นี่ครับอบอุ่นครับบ้านน้องก็เป็นบ้านใหญ่อีกหลังหนึ่งครับ
เฮ็ดเสร็จแล้วก็ลูกให้เขาเซฟก่อนพวกแม่
วันนี้ก็วันเกิดเมื่อวานก็เป็นของพี่ไดมอนด์นะครับ วันนี้ก็เป็นของน้องมานะนะครับ
จัด
เบิ่งแม่ๆมาอบอุ่นหลายแฮงพี่น้อง
ก็แล้วแต่ก็เอาถุงมาแล้วใครเอาก็
เดี๋ยวสักพักก็จะ ขึ้นไลฟ์สดอยู่นะ เพราะมีแม่เขาอยากให้ขึ้นไลฟ์สด
ลูกหลาเด้อนี่แม่เฮ็ดแม่โทรมามาอ่ะหั่นผักขาแน่แล้ว
อ่า มานะ ดูใครๆก็บอกอ้าวไม่เคยทำนี่แม่ยิ่งยิ่งกว่าใครเลยนะ
พูด
แม่ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงเที่ยงเพิ่งหั่นของเสร็จแล้วโทรมาบอกว่าซื้อไปซื้อผักหั่นให้หน่อยนะแม่อ้อม
แต่ดูแล้วแม่นี่หนักกว่าเพื่อนนะ เพราะว่าไม่เคยไอ้นี่เลย
นี่มีแต่คนใส่เสื้อนะคะตอนนี้สีขาวตอนนี้กำลังคลองนะคะ
นี่นะ
เสื้อมานะ
เราเห็นแล้ว
ห้าสิบสี่ปีไม่เคยดูหมอลำไม่เคยติดตาม
นู้นฝั่งนู้นก็เสื้อมานะนะคะนู้น
ไม่เราดูฟังเพลงไง
ใครแม่
ฟังเพลงสิริพรฟังเพลงจินตลาเราเปิดอย่างเงี้ย
นี่เสื้อมานะวันนี้อบอุ่นครับ
แต่ไม่เคยดูหมอลำ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆด้วยนะครับพี่น้องเอาไปแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไม่เคยดู
จัด